ครับก็ขอสวัสดีสวีดัตทุกคนด้วยนะครับอ่ะและในวันเนี้ยผมมีเซิร์ฟมาแนะนำนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยู่หน้าเว็บของเซิร์ฟที่ผมจะมาแนะนำก็คือ MC-JK นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้เป็นของในคอมนะครับเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอันนี้คือแฟนเพจเขาเนาะนี่นะครับนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า เนาะเป็นเป็นแนวแบบ roleplay นะครับ Survival Comedy นะครับ Roleplay หรือว่า Survival Survival นี่เป็น Survival นะครับ นี่ครับมีระบบซ่อมไอเทมเลือกเพศสัตว์เลี้ยงอ๋อเป็น Survival นะครับโทษทีนะครับไม่ใช่ Roleplay นะ นี่ก็คิดว่าเป็น Roleplay ซะอีกเนาะทรงแบบเว็บยังสวยครับดูครับนี่เห็นไหมสามารถซื้อซื้อแบบยศได้ด้วยนะครับ มีซื้อ Protect ด้วยยศ วี พี วี พี เท่ากับ วี พี God นะครับ แล้วมี Go ด้วยนะครับผม อันนี้คือจำนวนการเติมเงินเนาะเราสามารถสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบได้นั่นเองไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของเว็บเนี่ยก็มาดูกันเองนะ มีเติมด้วย wallet นะครับ เป็นเติมเงินด้วย wallet เนาะเนี่ยไหมเอาอ่างเปามาใส่นะครับ ประมาณนี้ไป let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะก็จะทำการเข้าดูนะกดตรงผู้เล่นตรงนี้นะครับแล้วกดเพิ่มนะครับ แล้วก็วาง ไอ พี ไปนะครับ เป็น ไอ พี ของเซิร์ฟนี้นั่นเอง กดตรงนี้เป็นเปิดใช้งานเลยนะครับ ซึ่งเป็น Resource Pack ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะ นี่ M MC ขีดนี่ละกัน โอเค แล้วกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นขึ้นตรงนี้นะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากดเข้าเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ได้ ตึ้งเข้าไปนะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เขาจะให้สมัครสมาชิกด้วยนะครับ ซึ่งเราต้องทับ register นะครับ อ่า register d อ่าทับ r e g i s t I S T E R นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสของเรา เราจะใส่เป็นรหัสอะไรก็ได้เนาะ ผมก็ใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ก็จะทำการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบสองก็คือให้เราทับ login เนาะ login ตามด้วยรหัสนะครับผม โอ้ยลื่นมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้ อ่าวิธีการอันนี้คือโปรโมชั่นตอนนี้นะครับคูณ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง นี่เป็น backpack ส่วนตัวเนาะ นี่นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไป let's go ดีกว่า เดี๋ยวเรามาตั้งตั้งอันนี้สักหน่อยนะครับรู้สึกจะเดินแบบหนืดๆไปหน่อยนะฮะ กราฟิกสวยงามไปเลยนะครับ งามเลิศไปเลยดีไหม งามเลิศนะครับ กราฟิกแบบงานเลิศงามเลิศอะไรเงี้ยนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเป็นคำสั่งพื้นฐานนะอุ้ยค้างค้างคำสั่งพื้นฐานนะครับอ๋อฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นเอ่อกาชานะหรือเปล่า อันนี้คืออะไร เออ gender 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 เอ่อเป็นประมาณเลือกเพศนะครับ เอ่อเราจะเลือกเพศเจ้าชายแล้วกันเห็นไหมเราเป็นเจ้าชายแล้วนะครับ อ่าแล้วไม่มีไม่มีมันมันไม่ขึ้นเนาะ ไม่เป็นไรนะครับได้เป็น มีมิติ เคลื่อนย้ายนะครับอ่ะ โลกหาของโลกอะไรต่างๆนานานะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ มีโลกหาของหนึ่งหาของสอง Nether นะครับ Ender นะครับ The End นะครับ แล้วก็ Enchant นะครับ แล้วก็มีเอ่อนี่เป็นโลกอะไรอ่ะ เอาเป็น ใช้ในการประมูลนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมจะมีภาษาไทยบอกนะครับว่าโลกนี้ใช้อะไรนะครับ ที่นี่สามารถเปิดกล่องสุ่มได้นั่นเอง อ่ามี วี ไอ พี อะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวเรามารีวิว spawn ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะสำหรับ spawn เซิร์ฟนี้นะครับผม อ่ะเรื่องของตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรนี่ กรุณารอ cooldown นะครับ ปัง เราอันนี้เราไม่สามารถใช้ได้เนาะอันนี้เรา ภารกิจนะครับ ตรงนี้ภารกิจ น่าจะปิดอยู่นะครับ ก็คือยังไม่สามารถทำภารกิจได้นั่นเอง เห็นไหมมันปิดอยู่นะครับ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตรงนี้เป็น top player นะครับ time ที่แบบเล่นนานที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดเนาะ ก็นานที่สุดก็หนึ่งวันนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่คือ top money นะครับ คือเซิร์ฟเพิ่งเปิดก็มีคนเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูดิ จะแบบมหาเศรษฐีขนาดไหน ตรงนี้เป็น เอ่อ คืออะไรคืออะไรเอ่ย มาร์ค master เหรอ หรือว่ามันคือรายการหมดอายุสินค้านะครับ หมวดหมู่ รายการของคุณนะครับ ก็เป็นที่ซื้อสินค้านั่นแหละนะ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเอ่อ อะไรมันคืออะไร protection เหรอ น่าจะใช่ครับนี่ครับมันเป็น protection ของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองเราสามารถเลือกซื้อได้นะครับ เราอยากใช้ protection อันไหนเนาะ ตัวนี้เป็นเอ่อของบริจาคนะครับ เห็นไหมมีคนบริจาคอันนี้ด้วย เราก็เอาออกไปดีกว่า เพราะว่าชุดเกราะมันไม่เท่นะครับ เราเอาไปขุดทำเองดีกว่า แอดมิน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  นี่คือ job นะครับ เอ่ออันนี้เข้าร่วม job เราจะเป็น นักขุดเหมืองหรือว่านัก farmer farmer ดีกว่าผมชอบทำฟาร์มนะครับ อ่าฮะ เออดีครับ อืมดีครับ เราต้องเป็นดีครับกลับนะครับ เพราะแอดมินเขาดีดีครับกับเราแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นเป็น rank นะครับผม นี่ครับผม rank ก็จะบอกนะครับว่าราคากี่บาทนะครับ สามารถเติมกันได้นะครับ rank สูงสุดก็คือ สามพัน บาทนั่นเองก็คือ วี ไอ พี Gold นี่ครับผมก็คือสามารถแบบเหมือนเทพอะครับเอออะไรเงี้ยเหมือนเทพ เหมือนเทพจริงๆนะเออ เออส่วนของตรงนี้ตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้เป็นเอ่อ อันนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะ อย่าไปบอก อย่าไปบอกใครนะว่า ฉันเป็นพ่อค้าเถื่อนห้าห้าห้าอุ้ยอุ้ย เป็นพ่อค้าเถื่อนเหรอ เขาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนั้น นี่ชมรม master นะครับ ก็คือเป็น guild master นั่นเองนะครับ เฮ้ย จะขโมยภายในจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้รับการขโมยขยะไปทั้งหมด เราเราขโมยเหรอไอ้เมื่อกี้ เราขโมยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันเราเราได้อะไรมาอันตรงนี้คือเป็นพิธีแต่งงานนั่นเองนะครับ นี่ หมายสิ แต่งงานนะฮะอ่ะฮะเดี๋ยวเราไปทำการวาร์ปดีกว่านะครับก็คือตรงนี้คือ spawn สวยมากนะครับ ถ้าคนที่แบบมีเขาเรียกว่า texture สักหน่อยนะฮะ ว่าไงแอดมินแอดมินจะพาไปไหนครับ แอดมินจะพาไปไหนครับ เอ่อเรามาฝั่งนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ นี่เป็นเราอัปเดตนะครับ เป็นโซนซื้อของอะไรต่างๆนะครับก็คือทุกคนสามารถเดินสำรวจกันได้เนาะผมไม่สามารถที่แบบว่า จะสำรวจให้ได้หมดนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อเดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะครับอ่าเรามาฝั่งนี้กันดีกว่า วันนี้ก็คือเราอัปเดตนะครับเดี๋ยวเขาจะอัปเดตเรื่อยๆนะ เอ่อ ตัวนี้เป็น การ์ดแลก quest ตรงนี้เป็น quest ต่างๆนั่นเองนะครับนี่เราเอาของมาแลกทำ quest ได้นะครับ เห็นไหม นี่ครับแล้วก็เอาของมาแลกทำ quest ได้นั่นเองตรงนี้ตรงนี้เป็นโซน quest ต่างๆนะครับมียาวไปถึงนู่นเลยนะครับก็คือเยอะมากนะครับสำหรับ quest ของเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันอีกบ้าง แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเป็น ส่วนของเอ่อรออัปเดตนั่นเองก็คือน่าจะเป็นพวกตีนะครับ อาร์ พี ด้วยนะทับ อาร์ พี เหรอทับ อาร์ พี เหรอ อาร์ พี ปึ๊บ อ๋อนี่ครับ ทำการโหลด texture pack นะครับมาเราไม่ได้โหลด texture pack มาแบบ นานแล้วนะก็คือเราไม่ได้โหลด เราเพิ่งมาโหลดตอนนี้เพื่ออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะฮะ มาแล้วครับท่าน ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับท่าน คือเราต้องโหลด texture pack วิธีการโหลดก็คือทับ อาร์ พี นั่นเองนะครับวิธีการโหลดนะ อ่าฮะ รอไปครับท่าน มาแล้วครับท่าน ใกล้แล้วครับท่าน ใกล้แล้วครับท่านคอมใกล้พังแล้วครับท่านเออไม่ใช่ คิดว่าคอมจะใกล้พังซะแล้ว เฮ้ยใกล้จริงคอมใกล้พังจริงค้าง ค้างไม่สเต็ปเอาไม่ค้าง เรียบร้อยฮะผม นี่คือ texture pack ของเซิร์ฟนี้นั่นเองเป็นยังไงล่ะโอ้โห คอมใกล้พังจริงๆด้วยแม่งโคตรจะ lag โอเคมาเดี๋ยวรอมาโหลดแป๊บนึง โอเคมาเรียบร้อยได้แล้ว นะครับ โอ้ยอินเตอร์แลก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  โอเคโอเค วิธีการปรับเดี๋ยวเราปรับตรงนี้เป็นน้ำเลือดออกไปนะครับเร็ว ตามที่เลยสูงอ่าประมวลผลแค่นี้ก็พอนะครับแค่นี้ก็น่าจะลื่นขึ้นแล้ว นะครับตรงนี้เป็น ส่วนของอะไรเอ่ยนั่นคือซ่อมทั้งหมดนะครับก็คือเป็นซ่อมของนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะตรงนี้เป็น Enchanter นะครับผมอ่า อุ้ยดูแอดมินใส่อันเนี้ยดูดิโคตรเท่โคตรจะเท่โคตรจะ god นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ทำการไปโลกเอ่อโลกอันนี้ละกันโลกเปิดกล่องสุ่มนะครับนี่ เราก็สามารถเปิดกล่องสุ่มได้นั่นเองก็คือ มันจะอยู่ที่สปาวเลยนะผมว่าตรงโซนกล่องสุ่มนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับใครที่แบบว่าต้องการหาอะไรอันนี้ไม่ต้องเดินก็ได้นะเนี่ยสปาอยู่ตรงเนี้ยแต่ส่วนโลกหาของเนี่ย นี่คือไม่อนุญาตไม่อนุญาตให้แบบสร้างบ้านเนาะเอออันนี้ก็ สามารถไปหาของสร้างบ้านและหาของได้นะครับเขาจะบอกตรงแดงๆไว้นะครับเป็นข้อมูลเนาะว่าไหนสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคือผมรีวิวมั่วๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็ใครสนใจที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ